วันนี้ก่อนจะสระผมเจี๊ยบก็หมักผมด้วยน้ำมันมะกอกอีกเช่นเคยนะคะ รู้สึกว่าผมจะสั้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะทุกคน ผมสั้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่นะจ๊ะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ อากาศเย็นนะหนาวแล้วนะลมพัดมาเย็นเชียวค่ะ แถวบ้านนะคะ ก็ประมาณนี้ โกโกวาโกเกโกคือ ช่วงนี้คนก็ออกเที่ยวนะ ยิ่งที่เขาค้อภูทับเบิกนะ ภูทับเบิกนะพี่น้องคนไปเที่ยวทุกปี ผู้ใดมีที่มีทางแถวภูทับเบิกอะเขาเจ้ากะเฮ็ดเป็นรีสอร์ทเด้สถานที่ท่องเที่ยวเด้เพราะว่าอะไรฤดูหนาวเนี่ยคนนิยมไปเที่ยวภูทับเบิกไปดูทะเลหมอกกันนะคะ เพราะว่ามันสวย ถ้าฤดูหนาวนี่คือจั่งช่วงนี้ภูทับเบิกนี่สิหนาวเย็นเลยเด้พี่น้องขับขึ้นไปเทิงภูนี่สิมีหมอกนะคะเช้าๆหมอกก็สิตก คือเจี๊ยบอะเคยไปเที่ยวภูทับเบิก แล้วก็เขาค้อก็เคยไปนะคะ ตอนนั้นไปตั้งแต่เช้าๆก็ได้เห็นทะเลหมอกกับเขาอยู่นะ นั่งรถไปตั้งแต่กรุงเทพออกตั้งแต่ดึกๆพี่น้อง นั่งรถขึ้นภูนั่งรถสองแถวขึ้นภูนะคะ ก็ได้เห็นวัดผาซ่อนแก้วนำเขาเจ้าอยู่ สวยงามมากๆเลยนะคะ ได้เห็นกับเขาอยู่ ได้ไปถ่ายรูปกับผาซ่อนแก้วอยู่ คือภูทับเบิก วัดผาซ่อนแก้วมันก็เป็นสถานที่ที่ยอดฮิตเนาะ มันสวย ขึ้นไปเทิงภูเทิงผามันก็จะมีร้านกาแฟที่ว่าถ่ายรูปแล้วเห็นวิวทิวเขา มันมีร้านกาแฟพีโน่ลาเต้อะอยู่ที่บนภูทับเบิกอะ เจี๊ยบก็ได้ไปครั้งหนึ่งไปถ่ายรูปแล้วก็วิวสวยๆงามๆอะนะคะ ใช่ ก็ชอบมากเลยบรรยากาศเนาะ สวัสดีพี่พัชริยา เจ๊พัชริยา ชอบทรงผมคุณเท่ดีนะ เป็นเอกลักษณ์เนาะวสันใช่ไหม นี่ก็ผมสั้นเลยนะ แบบตัดสั้นทรงบ๊อบเลยนะ นี่ก็นอนเว็นเพิ่งตื่นนะคะ พอดีมันง่วง ตอนกลางวันน่ะกินอิ่มแล้วมันง่วงมากเลย ก็เลยนั่งหลับไปชั่วโมงหนึ่งค่ะ นอนเอาแรงไว้ เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะ มันนอนแบบไม่ค่อยหลับ มันหลับๆตื่นๆ ตอนกลางคืนน่ะกว่าจะนอนได้ก็ดึกเลยค่ะ อยู่จังหวัดหนองคายค่ะ เจ๊พัด เจ๊พัดอยู่จังหวัดไหน ได้ทำครีเอเตอร์สร้างรายได้กับเขาไหมคะ ผ่านเครื่องมือกี่เครื่องมือแล้วเอ่ย จ่าเจี๊ยบอยู่อีสานเด้อ เป็นคนอีสานเด้อ สาวอีสานเด้อนี่ นานๆก็จะไปเที่ยวแถวโซนทะเลบ้างนะ แถวพัทยาแถวชลบุรีอะไรอย่างนี้ ใช่ ผาซ่อนแก้วเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งจ้ะ ชอบมากเลย มันบรรยากาศมันธรรมชาติดีนะ มันขึ้นเขาขึ้นดอยไป มันรู้สึกว่ามันอยู่ห่างไกลจากเมืองแล้วมันเป็นอะไรที่ พอขึ้นเขาไปแล้วมันเงียบสงบแล้วมันวิวสวย มันมีไร่สตรอเบอรี่ด้วย ตอนนั้นก็ไปเก็บสตรอเบอรี่อยู่ ใช่ มีไร่หลายไร่เลยนะ เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ทักทายพี่ทิพดานะคะ ดีเจบอกโฆษณาเข้าแล้วครับ ว่าซั่น แม่นบ่จ๊ะ <laughs> ใช่ ดีเจนะคะ ดีเจก็มาทักทายกันหลายรอบแล้วนะพี่ดีเจเนี่ย วันนี้วันที่ 19 คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเปิดคาเฟ่เด้พี่น้อง เปิดคาเฟ่เป็นวันแรก grand opening ที่อุดรจ้ะ ข้อยก็ไปเบิ่งไลฟ์สดเขาเบิดเช้ามื้อเช้านี่นะจ๊ะพี่น้อง เบิ่งเสร็จก็กิน กินแล้วก็ง่วงนอนเว็นตัวบัดนี้